สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้พบกันกับรายวิชาวิทยาการคำนวณสายชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับพบกับคุณครู Nattawut Wayopat หรือคุณครูนอทของเรานะครับ วันนี้คุณครูก็ จะมานำเสนอในเรื่องของ เทคโนโลยีนะครับสิ่งที่นักเรียนจะได้รู้วันนี้ก็คือ 1. ความหมายของเทคโนโลยี 2. นักเรียนสามารถแยกแยะหรือวิเคราะห์ว่าสิ่งใดในชีวิตประจำวันของนักเรียนนี้เป็นเทคโนโลยีและสิ่งใดที่ ไม่ใช่เทคโนโลยีนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูกันก่อนนะครับ ว่าความหมายของเทคโนโลยีนั้น มีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ครับผมเทคโนโลยีหมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือพัฒนาขึ้น ซึ่งอาจเป็นไปได้ทั้งชิ้นงานหรือวิธีการเพื่อใช้แก้ปัญหาสนองความต้องการหรือเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์ นะครับอันนี้คุณครูจะสรุปให้สั้นๆนะครับ 1. นักเรียนต้องสังเกตว่าถ้าจะเป็นเทคโนโลยีนั้น 1. ต้องเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น 2. สร้างขึ้นเพื่อใช้ในการทำงานนะครับ 3. ต้องทำให้มนุษย์เกิดความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ครับทีนี้คุณครูจะพานักเรียนมาวิเคราะห์ ว่าสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันที่นักเรียนพบเห็นนี้เป็นเทคโนโลยีหรือไม่นะครับ มาดูสิ่งแรกกันเลยครับ นักเรียนก็จะคุ้นชินนะครับว่าสิ่งนี้คืออะไรครับผมสิ่งนี้ก็คือแปรงสีฟันนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้นักเรียนต้องวิเคราะห์นะครับอย่างที่ครูบอก 1. แปรงสีฟันนี้มนุษย์สร้างขึ้นหรือเปล่า ครับมนุษย์สร้างขึ้นครับเข้ากับเงื่อนไขของเราแล้ว 2. สร้างขึ้นมาเพื่อความสะดวกสบาย เพื่อใช้ประโยชน์ใช่ไหมครับใช่ครับ 3. อะไรนะครับ ผ่อนแรงหรือว่าทำให้มนุษย์ของเรานี้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับถ้าครบองค์ประกอบทั้ง3นี้แสดงว่าแปรงสีฟันนั้นเป็นเทคโนโลยีครับ มาดูสิ่งของต่อไปครับ เป็นรูปของเตียงนอนนะครับ เตียงนอนเช่นเดิมครับว่า นักเรียนก็ต้องวิเคราะห์3ข้ออย่างที่คุณครูบอกนะครับ 1. เตียงนอนเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา 2. เตียงนอนสร้าง ขึ้นมาเพื่อใช้ ในการทำงานนะครับ 3. เตียงนอนถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์เราสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นเตียงนอนก็เท่ากับเป็นเทคโนโลยีนะครับ ต่อไปนะครับ โอ้โห ของสิ่งนี้เชื่อว่าหลายๆ คนก็ต้องมีอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับ เป็นโทรศัพท์ มือถือนะครับ โทรศัพท์มือถือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น 2 เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์ ใช้งานนะครับ สามารถติดต่อสื่อสารกัน นะครับ 3 ทำให้ติดต่อสื่อสารกันได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ โทรศัพท์มือถือเลยเป็นเทคโนโลยีนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าของต่อไปนี้จะเป็น เทคโนโลยีหรือไม่นะครับ เป็นภาพของ ภูเขาน้ำแข็ง ภูเขาแล้วก็ท้องฟ้านะครับ สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ดังนั้น รูปภาพนี้ไม่ใช่เทคโนโลยีนะครับ รูปต่อมานะครับ เป็นรูปของต้นไม้ ต้นหญ้า และผืนแผ่นดินนะครับ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ดังนั้นจึงไม่เป็นเทคโนโลยี ต่อมานะครับ โอ้โห รูปนี้น่าสนใจมากเลย เป็นรูปของดอกไม้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนักเรียนอย่าสรุปว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ นักเรียนดูให้ดี ดอกไม้ที่เห็นนี้ เป็นดอกไม้ประดิษฐ์ ซึ่งมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่อใช้แทน ดอกไม้จริงนะครับ เพื่อใช้ในการ ประดับตกแต่งต่างๆนะครับ ดังนั้นเข้าเงื่อนไขข้อที่ 1 เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น นะครับ 2 มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานประดับตกแต่งนะครับ ทีนี้ 3 ทำให้มนุษย์สะดวกสบายยิ่งขึ้น โดยไม่จำเป็นที่จะไปหาดอกไม้จริงมานะครับ ดังนั้นดอกไม้ประดิษฐ์นี้จึงเป็นเทคโนโลยีนะครับ สำหรับวันนี้ คุณครูนอท ก็ได้สอนให้พวกเรารู้เกี่ยวกับความหมายของเทคโนโลยี และก็อธิบายให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์ว่าสิ่งในชีวิตประจำวัน ของเรานี้สิ่งใดเป็นเทคโนโลยีและไม่ใช่เทคโนโลยีนะครับ